ครับป๋าเอ็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับแนะนำตัวให้รู้จักนิดนึงครับผม
ผมป๋าเอ็กซ์นะครับหรือว่าอรรถกิจจีนมหันต์นะครับ Facebook ผมจะเป็นอัฐกิโตกาโมแมนนะครับก็เป็นผู้จัดงานศิลปะการ์ตูนไทยครั้งนี้นะครับ
ครับผมงานนิทรรศการศิลปะการ์ตูนไทยครั้งเนี้ยเป็นยังไงบ้างป๋าเอ็กซ์ลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็ ผมอยากจะรวบรวมศิลปินนักวาดการ์ตูนเล่มละบาท ให้เขาได้มีโอกาสได้มีช่องทางในการ แสดงภาพนะครับก็เลย เชิญน้องแต่ละท่านมาเริ่มจากผมเนี่ยเป็นนักสะสมการ์ตูนเล่มละบาทมาก่อน นะครับสะสมไปเรื่อยๆสะสมมันเยอะมากผมมีประมาณ 4-5 หมื่นเล่มอ่ะมีนักเขียนทุกท่านเลยนะครับพอได้มีโอกาสได้รู้จักนักเขียนแล้วก็ชื่นชอบนักเขียนแต่ละท่านก็เลยมีโอกาสได้รวมตัวกันพอรวมตัวกันแล้วก็เลยคิดว่าถ้าเราจะจัดงานสักงานหนึ่งที่เป็นงานเกี่ยวกับการ์ตูนละบาทเนี่ย ให้แต่ละท่านเนี่ยเอาผลงานของตัวเองมาจัดแสดงอย่างน้อยทุกท่านก็จะมีแฟนคลับของแต่ละคนนะครับแล้วก็มีช่องทางในการแสดง ที่หอศิลป์นะครับผมก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็ทุกคนก็เอาผลงานมาแสดงทุกคนจะได้เจอแฟนคลับของแต่ละคนทุกคนจะได้เอาผลงานของตัวเองมาวางจำหน่ายได้นะครับเราก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็ ตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่30เมษายน
มีศิลปินกี่ท่านครับผลงาน
ศิลปินมีทั้งหมด21ท่านครับตอนแรกก็ไว้17ท่านแต่จะมีเพิ่มมาอีก3ท่านนะครับก็จะมีผลงานก็มีของพี่โต๊ดโกสุมวิสัยแดนสุดสาครของพี่วัชรินทร์เลียมของพี่วุฒิรามภูลาเยอะแยะหมดนะคือก็จะมีแบบนี้ทั้งหมดเลยนอกนั้นเราก็จะมีผลงานของนักเขียนการ์ตูนเล่มบาทที่ล่วงลับไปแล้วนะครับอย่างเช่นอาจุกเบี้ยสกุลนะครับชายชนชีวินหรือพี่เตรียมชาชุมพรพวกนี้ก็มาจัดแสดงให้เห็นด้วยว่าสมัยก่อนการ์ตูนเล่มบาทมันสวยขนาดไหนหน้าปกขนาดไหนนะครับ
ครับผม อันนี้ก็คือเป็นของสะสมของเอ็กซ์หมดเลย
อันนี้เป็นของสะสมผมก็เอามาจัดแสดงให้ชม
ป๋าเอ็กซ์ครับการ์ตูนเล่มละบาทหรือการ์ตูนไทยเนี่ย
ครับ
มีเสน่ห์หรือมีเอกลักษณ์อะไรอย่างไร
ของผมตอนแรกเนี่ย ที่ผมชอบอันดับแรกของการ์ตูนเล่มบาทผมชอบปกก่อนเพราะว่าปกแกวาดแบบสวยงามมากหลังจากดูปกเนี่ยมันจะดึงดูดให้เราอยากอ่านเนื้อเรื่องข้างในผมก็จะแกะมาอ่านเนื้อเรื่องข้างใน ซึ่งสมัยก่อนตอนที่มีน้อยๆสัก10-20 เล่มเนี่ยผมอ่านทุกเล่มเลย นะครับพอหลังๆมันมาอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ย หลักพันผมก็ยังพออ่านได้มีเวลาว่างก็อ่านแต่ตอนหลังก็คือผมได้มาเยอะมากเลยบางทีผมไปหาซื้อมาทีละพันเล่ม 2,000 เล่ม คราวนี้ไม่มีเวลาอ่านละผมก็เลยใช้วิธีว่าเลือกปกที่ชอบก่อนแล้วมาแยกนักเขียนอย่างเงี้ยปกของ พี่จุก นะครับวิทยาสกุลนะครับผมก็ได้ปกมาแล้วได้ต้นฉบับมาแล้วก็ได้มาจัดแสดงพวกนี้เริ่มจากการชอบปกก่อนปกเขาจะระบายสีสวยนะครับแล้วก็มีเนื้อเรื่องเหมือนสรุปเนื้อเรื่องที่อยู่ข้างในมาเป็นปกเหมือนโปสเตอร์หนังฮะ ปกหรือโปสเตอร์หนังจะดึงดูดให้คนอยากดูหนังหรือดูการ์ตูนก็คือต้องวาดปกให้สวยงาม นะครับเราก็เก็บจากปกมาเรื่อยๆนะครับ
ครับผมเมื่อกี้ป๋าเอ็กซ์บอกว่าคนสนใจมาดูได้มาคุยศิลปินได้มาเลือกซื้อของที่
เรามีผลิตภัณฑ์ของนักวาดแต่ละคนมาวางจำหน่ายเยอะแยะหมดนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าหนังสือการ์ตูนหรือจะเป็น น้ำผึ้งหรือจะเป็นผลิตภัณฑ์เล็กๆน้อยๆของนักเขียนแต่ละท่านก็มาพบปะนักเขียนแล้วก็มาอุดหนุนซื้อผลิตภัณฑ์ของนักเขียนได้เลยครับนักเขียนก็จะอยู่ เพื่อจำบูธของตัวเองนะครับแต่จะ มาประจำเยอะหน่อยก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาเราก็เปิดก็เดินชมได้ตามปกติ
ก็เชิญชวนมาชมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง
ครับงานครับศิลปะการ์ตูนไทยนะครับจะมีตั้งแต่วันที่3ถึง30เมษายนทั้งเดือนเมษายนนะครับหยุดเฉพาะวันจันทร์นะครับก็อยากให้เชิญชวนมาชมและมาให้กำลังใจของศิลปินไทยการ์ตูนเรื่องระบาดนะครับซึ่งยังจะได้มีคงอยู่ต่อไปนะครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับผม